ผมมีเหรียญปักกลดหลวงพ่อกล่อมวัดบุปผารามมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ สภาพสวยเดิมแท้ทันหลวงพ่อนะครับ นี่เหรียญปักกลดหลังเครื่องอัฐบริขารนะครับ บัวพ้นน้ำนะครับ เนื้อทองแดงลมน้ำตาลสวยเดิมเลยนะครับ ออกปี 2522 นะครับ อายุครบ 90 ปี เป็นพิมพ์ปักกลดนะครับ หลวงพ่อนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ เราดู สวยนะ ได้สวยได้เดิมนะครับ 17 ตุลาคม 22 นี่ ผิวสวยๆนะครับ หน้าตาชัดเจนเส้นกรดแบบนี้นะคมๆเลยนะครับ องค์นี้นะใครสนใจนะครับ ผมเปิดไว้ 230 บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ พระธรรมวราลังการหลวงพ่อกล่อมนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นเครื่องอัฐบริขารแล้วก็บัวพ้นน้ำนะครับ แบบนี้นะ สวยๆเดิมๆนะครับ 230 รวมส่งองค์ตามนี้คลิปเลย ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ หลวงพ่อกล่อมวัดบุปผาราม